เออ เย็ดแม่เหนื่อย เลือกตั้งติ้งว่าบ้านเมืองอีสงบสุข เย็ดแตดแม่เย็ด มารู้บาดจัดเปรตไร นี่เออประชาธิปไตยเย็ดแม่ ฮะ ประท้วงนู่นประท้วงนี่เย็ดแม่ม บางคนลงโพสต์อีประกาศเผาบ้านเผาเมืองหลาวเย็ดแม่เย็ด ไอ้คนหนึ่งไปประท้วงราชประสงค์ ไอ้โบ้งเย็ดแม่มล่ารายชื่อ ไอ้คนนี้คิดล้มสถาบันเบื้องสูง มาเย็ดแม่ประชาธิปไตย ไอ้คนหนึ่งเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญ ไอ้พวกหนึ่งเย็ดแม่ม และโบเตเลือกมาก็ไม่รู้อย่าดีแม่จะมองตามกับหัวดอยไรมาเย็ดแม่ หัวเตโบสู้เลือกมาตั้งปี ไอ้โบเผาบ้านเผาเมืองเพเย็ดแม่มเข้ามานั่งกลางกันอยู่ เย็ดแม่เย็ด แค้นใจ กูแต่งเพลงขึ้นมาเพลงเย็ดแม่ม เผด็จการกับประชาธิปไตย อะไรจะดีกว่ากัน เผด็จการสงบสุขทุกวัน เผด็จการสงบสุขทุกวัน ประชาธิปไตยนั้นมันเผาบ้านเผาเมือง นายทุนเข้ามาครอบงำ ความระยำคิดล้มบ้านล้มเมือง คนรุ่นใหม่ห่างตัวคุยเฟือง คนรุ่นใหม่ห่างตัวคุยเฟือง แม่มรู้ทุกเรื่อง ไม่จำเรื่องตัวเอง เอาเวรกรรมของประเทศไทย คนจะไรมันทำอลเวง คนชั่วเข้ามาครื้นเครง เอ้า คนชั่วเข้ามาครื้นเครง บ่มันกันเอง ทำชาติวุ่นวาย แม่มเย็ด พวกเราต้องร่วมต่อต้าน อย่าให้มารทำชาติฉิบหาย แก้รัฐธรรมนูญนั่นคือจุดหมาย แก้รัฐธรรมนูญนั่นคือจุดหมาย กูแช่งให้ฉิบหาย อย่าได้ผุดได้เกิด ไอ้โบเปรตเอ้ย ไอ้หมาเย็ดแม่ม แม่มเย็ดกับหัวฟาน แม่มเย็ดกับหัวต่อ แม่มเย็ดกับหลักกิโล แม่เย็ด